สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆ งานดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ เช่นเดิมครับ วันนี้นะครับมีงานหลากหลายเลยทั้งงานชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็งานชิ้นเบาๆ มาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็เลือกช็อปกันแบบจุใจครับ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับ ได้รับชมคลิปก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตาม Subscribe ไปได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้นะครับจะมีของชิ้นไหนนะครับที่ โดนๆบ้างก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนหางช้างแถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยหางช้าง น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์หก กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานใส่ง่ายๆ งานสมบูรณ์มากๆ แต่ก่อนกด ซี เอฟ นะครับ ขอให้พี่ๆโปรดมั่นใจนะครับว่าใส่แหวนวงนี้พอดี ย้ำอีกทีเลยว่าขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ แหวนหางช้างเนี่ยใส่เพื่ออะไรนะครับ หนึ่ง นอกจากเพื่อความสวยงามแล้วนะครับ ยังใส่เอาเคล็ด มีความเชื่อว่าหางช้างจะช่วยปัดเป่าแล้วก็ขจัดสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ รวมถึงพวกของไม่ดีเนี่ยให้ออกไปจากตัวเรา งานดีครับ มาในสภาพสมบูรณ์แล้วก็หายากสำหรับแหวนหางช้างเรียงสามแถวแบบนี้ครับ เข็มกลัดผึ้งเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกเซาซีนะครับ สีทองขนาด สิบ มิล ประดับเพชร สามสิบเอ็ด เม็ด รวม สามสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดเก้า กรัม หน้ากว้างนะครับของเข็มกลัดเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท น่ารักนะครับ แล้วก็น่าซื้อน่าใช้มากๆเลย ชิ้นงานนะครับ ขนาดกำลังดี ประดับด้วยมุกเซาซีนะครับ รูปทรงแฟนซี สีทองมันวาวตำหนิน้อยส่วนตัว เพชรขาวเล่นไฟดีมาในตัวเรือนนะครับ ขึ้นรูปเป็นผึ้ง สวยงามครับ เข็มกลัดชิ้นนี้นะครับ สามารถที่จะใช้กลัดกับชุดทำงานแจ็คเก็ต ดูเก๋แล้วก็ดูน่ารักรวมถึงใส่ออกงานก็ได้ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนโบประดับเขียวส่องเพชรนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นพิงโก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับ เม็ดใหญ่มากๆเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง กะรัต แบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ สิบ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สามสิบเจ็ด เม็ดรวม เก้าสิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสองหก กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เต็มหน้านิ้วแล้วก็ดีไซน์สวยหวานลงตัวมากๆ ความคุ้มเนี่ยมีในหลายๆประการด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นเลยในเรื่องของอัญมณีเขียวส่อง เขียวส่องเนี่ยได้เม็ดใหญ่ สอง เม็ดนะครับ ย้ำอีกทีเลยว่าใหญ่มากๆแบบนี้เลย แล้วก็ได้ชิ้นงานจิวเวลรี่นะครับ ดีไซน์สวยๆ แตกต่างไม่เหมือนใคร แหวนแบบนี้ใส่เต็มหน้านิ้ว ใส่ยังไงก็ดูหวาน ใส่ยังไงก็ดูละมุนตาดีครับ สำหรับตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี อยู่บนตัวเรือนพิงโกนะครับ เข้ากันแล้วก็ขึ้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ ทุกอย่างนะครับ โดยรวมเนี่ยถูกบรรจงออกมาแต่งแต้มออกมาได้อย่างพอดิบพอดีแล้วก็ลงตัวมากๆ ใส่เต็มหน้านิ้วราคาดีงาม ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ ห้า เม็ดรวม เจ็ดสิบ ตังค์ เพชรอีก ยี่สิบสี่ เม็ดรวม สามสิบสี่ ตังค์ น้ำหนักรวม สี่จุดสองเจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายสุดคุ้มเพียง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆ แล้วก็งานสวยอีกด้วยนะครับ ชิ้นงานเนี่ยเป็นเรือนแถวตรงกลางจะใช้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ เพชรก็ไล่ระดับกันตกเม็ดละ สิบ ตังค์ สิบห้า ตังค์ ยี่สิบ ตังค์นะครับ ขาวเล่นไฟตำหนิน้อย ส่วนเพชรบริวารนะครับ ขาวเล่นไฟเช่นเดียวกัน มาในตัวเรือนใส่ง่ายๆ แหวนแบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานอรรถประโยชน์ ซึ่งซื้อแล้วนะครับ ได้ความคุ้มเพราะว่าใช้ได้บ่อยๆ ใส่ติดนิ้วก็ได้ ใส่ทำงานดูเรียบร้อยแล้วก็แฝงไว้ ซึ่งความหรูหราไปในเวลาเดียวกัน ใส่ออกงานก็ยังได้เลย คิดดูสิครับ ราคาแบบนี้คุ้มแสนคุ้ม หน้ากว้างกำลังดี พี่ๆหลายท่านชอบงานแหวน เอ่อ แบบแถวแบบนี้นะครับ อันเนี้ย มีรายละเอียด มีการไล่ระดับกันสวยงามลงตัว ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชร cushion เรือนดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ จะเป็นเพชรเหลี่ยม cushion นะครับ เม็ดใหญ่เลย หนึ่ง เม็ดขนาดถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต มีเลข cer ขอบอยู่บนขอบเพชรนะครับ เป็น cer จี เอ เอ น้ำ เก้าสิบสาม หรือว่าน้ำ K วี วี เอส วัน แล้วก็เพชรประดับเนี่ยจะประกอบด้วยเพชร สิบ เม็ดรวม สี่สิบ ตังค์ เพชรอีก ยี่สิบแปด เม็ดรวม ยี่สิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสี่สาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้ม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สวยงามตระการตามากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแหวนงานหวานๆ สำหรับพี่ๆนะครับที่อาจจะอยากได้นะครับ แหวนเพชรไซส์กะรัตแล้วถ้ามาพร้อมใบ cer จี เอ นะครับไม่คือเป็นเพชร จี เอ อันเนี้ยเขาจะมีเลขขอบเพชร แต่ว่าต้นสามารถที่จะปริ้นนะครับตัวใบ cer ของ จี เอ เนี่ยออกมาให้กับพี่ๆได้ แต่ว่าเป็นใบเป็นกระดาษธรรมดานะครับ จะไม่ใช่แบบ original หน้าแหวนนะครับ ก็ได้กำลังสวยลงตัว ตัวเรือนดูสวยหวานดีนะครับ ประดับด้วยเพชร ตัว cushion เนี่ยเล่นไฟดี ส่วนเพชรกลมก็ขาวเล่นไฟ ลงตัวมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนสตาร์ทองประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับด้วยสตาร์ทองนะครับ แล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชรกุหลาบ หก เม็ดรวม สิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม สองจุดเก้าสาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานน่ารักลงตัวใช้งานได้จริงใส่ได้ในชีวิตประจำวัน สตาร์ทองหรือ Golden Star นะครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ยชอบมากๆ เป็นอัญมณีนะครับที่หายากมีราคาแพง อันนี้พี่ๆ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับว่า สตาร์ทองแพงมากแล้วก็หายากนะครับ ชิ้นนี้เป็นของเก่าได้มาพร้อมตัวเรือน ตัวสตาร์ทองก็มีเหลือบสวยแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเพชรกุหลาบเขาก็จะมีตำหนิบ้าง โดยรวมนะครับก็คือน่าซื้อน่าใช้ไว้ใส่ ติดนิ้วเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองได้ดีมากๆเลย เป็นแหวนวงขนาดเล็กนะครับ ย้ำอีกทีว่าแหวนขนาดนี้ก็เหมาะกับพี่ๆที่นิ้วขนาดค่อนข้างเล็กจะใส่ได้ อพอดิบพอดีเลย งานสวยลงตัวราคาเบาๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ กำไลเพชรแถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตัง แบ่งเป็นเพชร สิบ เม็ดรวม หกสิบ ตัง เพชร สี่ เม็ดรวม สิบสอง ตัง น้ำหนักรวม สิบสองจุดสี่ศูนย์ กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานใส่ง่ายๆนะครับ ดีไซน์แบบเรียบๆ แต่ว่าก็ไม่ได้เรียบซะทีเดียวนะครับ มีความแตกต่างโดยที่ตรงกลางด้านบนเนี่ยเขาจะใช้นะครับเพชรตกเม็ดละประมาณ หก ตังเรียงเป็นแถว แล้วก็ในส่วนด้านข้างเนี่ยจะประดับด้วยเพชรนะครับ ขนาบข้างอีก สี่ เม็ด ตัวเพชรนะครับเล่นไฟดีนะครับ ขาวเล่นไฟใช้ได้ข้างในก็ตำหนิน้อย หน้ากว้างนะครับกำลังสวย หน้ากว้างเนี่ยเหมาะกับการเป็นกำไลคู่ใจใส่ติดข้อมือในชีวิตประจำวันมากๆ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อกำไลแถวอยู่ ซี เอฟ ได้เลยครับ เข็มกลัดแมลงปอนะครับ เรือนเพชรงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สาม เม็ดรวม เจ็ด ตัง น้ำหนักรวม หกจุดสี่เก้า กรัม หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดสอง คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เป็นอีกหนึ่งงานเก่านะครับที่ แสดงให้เห็นเลยว่าของเก่าเนี่ยเขาจะเน้นที่ความละเอียดความน่ารักของชิ้นงานเหมือนแมงปอจริงๆเลยนะครับ ตัวเรือนทองสีของเขาจะทำออกมาให้ออกเป็นแนวสีทองด้านนะครับ เพิ่มดีเทลเพิ่มความเก๋ในส่วนของเพชรที่ประดับอยู่บนตัวแมงปอขาวเล่นไฟดี ขนาดหน้ากว้างกำลังสวย ใช้งานได้จริง ใส่กัดกับชุดอะไรก็ดูดี ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้ล็อกเก็ตรอห้าและกรมหลวงชุมพรกรอบทองงานเก่านะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยล็อกเก็ตรอห้าและกรมหลวงชุมพร น้ำหนักรวมนะครับ ทั้งองค์เนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดแปดเจ็ด กรัม หน้ากว้าง สองจุดห้า คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยมากนะครับ ชิ้นนี้นะครับ เป็นงานล็อกเก็ตรอห้านะครับ เป็นงานเก่าสภาพดีนะครับ ล็อกเก็ตรอห้า ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพระพักตร์ขององค์ รัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น รูปของกรมหลวงชุมพรนะครับ มาในกรอบกันน้ำนะครับ ตัวกรอบของเขาเนี่ยจะกันน้ำแล้วก็ในส่วนกรอบใช้ทองหนาแน่นหนาดี มีการแกะลวดลายสภาพของกรอบสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ขนาดบูชากำลังสวย บูชาไว้เองหรือให้นะครับเป็นของขวัญแก่ผู้ใหญ่หรือคนที่พี่ๆรักแล้วก็เคารพก็ได้ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์การสั่งซื้อย้ำอีกทีเลยนะครับว่าสองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกนะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนที่ทาง ไลน์ แอด ไลน์ ไอ ดี แอท boonpitak แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค ช่องทางที่สองนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับสำหรับวันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆอีกทีจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย